สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำไฟไซเรนตัวแจ่มๆอีกสักตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ไฟไซเรนหรือไฟฉุกเฉินนะครับอ่ะนี่ครับรูปทรงสวยงามนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ โอ้แข็งแรงนะครับตัวนี้ใช้วางบนหลังคาได้เลยนะครับเวลารถเสียนะครับท่านวางบนหลังคาแล้วก็เสียบที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้อ่าอันนี้ทั้งหมดไฟมีแปดดวงนะครับ สว่างสุดๆนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับอ่า เหมาะสำหรับอ่า ติดรถยนต์นะครับ หรือท่านจะดัดแปลงนะครับไปใช้งานอ่าอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่าเช่นงานก่อสร้างนะครับ งานโรงเรียนนะครับอ่าสำหรับความปลอดภัยของน้องๆหนูๆอ่าเวลาข้ามถนนนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับ ความสว่างไม่ผิดหวังนะครับอ่าตัวนี้นะครับมีทั้งหมดอ่า สี่สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น สีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสว่างก็ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้โอ้เหลือเฟือนะครับ สว่างแสบตาเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ความสว่างไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสเต็ปสีสีไฟนะครับ ทั้งหมดมันก็จะมีอยู่ สิบสอง สเต็ปนะครับ อ่าสเต็ปนะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่าเนี่ยครับ อันนี้นะครับ เวลาท่านอ่า ซื้อไปแล้วนะครับ เสียบที่จุดบุหรี่ก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด ส่วนตัวซ้ายมือนะครับจะเป็นเปลี่ยนสเต็ปของสีไฟนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับรถเก๋งรถกระบะนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับอ่านะครับ สบายนะครับ รถบรรทุกไม่ต้องแปลงไฟนะครับเสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับทีนี้นะครับเรามาชมสเต็ปไฟวิ่งพร้อมกันนะครับอ่ะนี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดขวามือก็กดหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นเปิด อ่าส่วนซ้ายมือก็กดหนึ่งทีก็สเต็ปก็จะเปลี่ยนหนึ่งทีนะครับอ่ะเดี๋ยวชมพร้อมกันนะครับปึ๊บ โอ้สว่างแสบตาเลยครับเนี่ยครับ ไม่ผิดหวังเลยครับ ความสว่างนะครับอ่ะ กดไปหนึ่งทีก็เปลี่ยนสเต็ปหนึ่งทีนะครับปึ๊บอ่าเนี่ยครับ อันนี้มีทั้งหมด สิบสอง สเต็ปนะครับอ่าให้ท่านเลือกใช้งานได้เลยนะครับอ่าชอบวิ่งแบบไหนนะครับเนี่ยครับ ปึ๊บอ่าเนี่ยครับ อ่า กดหนึ่งทีก็สเต็ปก็จะเปลี่ยนหนึ่งทีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่านะครับ แต่ละสเต็ปสวยงามนะครับ แต่ละสเต็ปสวยงามเนี่ยครับ อ่าหมุนรอบก็สวยงามนะครับอ่าเนี่ยครับ อ่าทั้งหมดมี สิบสอง สเต็ปนะครับอ่าเนี่ยครับอ่า อันนี้เหมาะสำหรับเวลารถเสียนะครับอ่าก็วางบนหลังคานะครับ โอ้ รับรองว่าอ่าสว่างแน่นอนนะครับเนี่ยครับ นะครับอ่า หรือจะเอาไปใช้งานดัดแปลงนะครับไปใช้ในงานก่อสร้างงานโรงเรียนนะครับ สำหรับความปลอดภัยน้องๆหนูๆเวลาข้ามถนนนะครับตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับอ่า นี่ครับทั้งหมดก็อ่า สิบสอง step นะครับอ่านะครับอ่ารองรับไฟแบตเตอรี่นะครับอ่าสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่านะครับ อ่านะครับ สวยงามครับไฟวิ่งสวยงามครับอ่าเนี่ยครับหมุนรอบก็สวยงามครับสวยงามนะครับ อ่านะครับ ส่วน อ่าท่านที่สนใจนะครับอ่านะครับทักแชทมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่า นะครับสอบถามกันได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ